วันนี้เรามาทำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสอร่อยๆทานกันค่ะ สูตรและวิธีทำน้ำซุปให้อร่อย หัวใจหลักของก๋วยเตี๋ยวก็คือน้ำซุป ถ้าน้ำซุปอร่อยส่วนต่างๆ ก็อร่อยเช่นกันค่ะ อัตราส่วนผสมของน้ำซุปก็ตามนี้เลยค่ะนำหัวไชเท้าปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วมาหั่นเป็นชิ้น ลมจะใช้หนึ่งหัวใหญ่ ๆ เลยค่ะ น้ำซุปจะได้หวานอร่อย เสร็จแล้วนำเครื่องก๋วยเตี๋ยวมาใส่ที่กองเครื่องเทศ หรือจะใช้เป็นผ้าขาวบางห่อก็ได้นะคะ เวลาต้มน้ำซุปจะได้ใสน่ารับประทาน ตามด้วยสามเกลอทุบพอแตกนำมาใส่เครื่องกรองเช่นกันค่ะ สามเกลอก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทย เตรียมเครื่องเสร็จแล้วก็ไปทำน้ำซุปกันค่ะ พอต้มน้ำให้เดือดแล้วนำกระดูกหมูมาลงใส่ ตามด้วยหัวไชเท้า เห็ดหอมที่แช่น้ำให้นิ่ม น้ำกระเทียมดอง ซีอิ๊วขาว คนอร์หมูซุปก้อน เกลือ น้ำตาลกรวด ใบเตย เครื่องเทศก๋วยเตี๋ยว และสามเกลอ เสร็จแล้วปิดฝา ต้มตุ๋นน้ำซุปด้วยไฟกลางค่อนแรง ในช่วงเวลา 15 นาทีแรก แล้วปรับมาเป็นไฟกลางค่อนอ่อนอีก 30 นาที ต้มตุ๋นจนน้ำซุปได้ที่ แล้วชิมรสดูได้ตามชอบ เราก็จะได้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวที่อร่อย น้ำซุปจะหอมหวานอร่อยกลมกล่อมกำลังพอดี ลมอยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นค่ะ กลิ่นนี่หอมฟุ้งกระจาย เสร็จแล้วก็มารวนหมูสับ หมูสับจะช่วยให้น้ำซุปอร่อยเข้มข้น ใช้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว ซีอิ๊วขาวและผงปรุงรส รวนให้หมูสับสุกแค่ 70-80% เครื่องที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวก็จะมี หมูสับ ลูกชิ้นปลาเส้น ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลา และหมูหมัก หมูหมักลมใช้เนื้อหมูมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ หนาบางได้ตามชอบเลยค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำตาลทรายและเบกกิ้งโซดา นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วหมักทิ้งไว้ข้ามคืน เราจะได้หมูนุ่มเด้งอร่อยค่ะ ถ้วยนี้ลมขอทำชิมให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ ลมใช้หมี่ขาว ส่วนผักก็จะมีผักบุ้ง กะหล่ำหั่นซอยและถั่วงอกนำไปลวกให้สุก ตามด้วยเนื้อหมูลูกชิ้น ก็นำไปลวกให้สุกเช่นกันค่ะ ปริมาณก็ใส่ได้ตามชอบเพราะเราทำทานเอง พอลวกเสร็จแล้วก็ไปใส่ตั้งฉ่าย กระเทียมเจียว ต้นหอมและขึ้นฉ่ายหั่นซอย ตามด้วยน้ำซุป สีของน้ำซุปก็กำลังพอดีน่าทานมากๆ เพื่อนๆว่าน่าทานไหมคะ อุ๊ย ลืมใส่หมูสับ ขอหมูสับใส่หน่อย ตามด้วยพริกไทยป่น เสร็จแล้วก็ปรุงรสได้ตามชอบ ขอบอกว่าก๋วยเตี๋ยวหม้อนี้อร่อยมากๆ น้ำซุปอร่อยเข้มข้น ทำทานเองที่บ้านได้แบบง่ายๆ ถ้ายังไงลองไปทำทานดูนะคะ ลมรับรองว่าอร่อย